ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปเมวสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถาสัพพาอิติโย ชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเมภวะตุอัน โยสุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาปจายโนจัน โรธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พาลันติอาทาสิเม อากาสิเม ยาติเมต สขาจะเมเปตานังทักขินัง ชาโปเพกตมโนสารังนาหิรุนัง โสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตัง ตานามาทายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทาพินาทินาม คัมหิสุปฏิทิตาเทคารัตตังหิตายาสะ อุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโต ตานาปูชาจักตังอุลาราพลัญจะภิกขุ ปะเทนังอัมเหหิปญญังปัสสุตังอนาปกันติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภิยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ